ในเช้าของทุกๆวัน ที่แห่งนี้จะเป็นที่ที่รวมผู้คนไว้มากมาย เป็นที่ที่ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน ที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นที่ที่คนรักสุขภาพมาวิ่งออกกำลัง ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ทุกครั้งที่ผมมาวิ่ง ผมมักจะเห็นคนจิตใจดีแสดงความมีจิตสาธารณะเสมอ และการทำความดีนั้น ก็สามารถทำได้เสมอทุกที่ ทุกเวลา เรื่องง่ายๆที่คุณก็ทำกันได้ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 9 ประการ 1. รักชาติศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีระเบียบวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ 9. มีศักยภาพเป็นพลโลก